สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำรถฟอร์คลิฟต์ดีๆจาก PSB forklift นะคะ ก็สำหรับวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะคะ จะเป็นฟอร์คลิฟต์ที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมพิเศษก็คือตัวบุ้งกี๋นั่นเองนะคะสำหรับรถฟอร์คลิฟต์ที่ติดตั้งบุ้งกี๋นะคะ จะเหมาะสำหรับงานที่จะต้องตักสินค้าหรือว่าเทสินค้านะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้ตักพวก อิฐหินดินทราย โรงงานยางพารานะคะ เช่นตักขี้ยาง ตักเศษยาง หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ตักเศษชิ้นส่วนอื่นๆ ที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ก็สำหรับรถฟอร์คลิฟต์ที่ติดตั้งบุ้งกี๋คันนี้นะคะ เราติดตั้งที่รถ Toyota 3 ตันนะคะ เป็นระบบแก๊ส LPG ค่ะ เสาเนี่ยสามารถยกสูงได้ถึง 5 เมตรเลยนะคะ ก็สำหรับบุ้งกี๋นี้นะคะ สามารถที่จะติดตั้งได้ทั้งรถดีเซลหรือว่ารถแก๊ส LPG นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ช่องทางติดต่อที่เราขึ้นไว้ที่หน้าคลิปนะคะสำหรับคลิปแนะนำวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเรามีอุปกรณ์เสริมพิเศษตัวไหนที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ